พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา
ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี คู่บุญ บารมีจักรีเบิกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี
อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชี เดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพร่มใสของปวงประชา
ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี
คู่บุญ บารมีจักรีเรืองฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อา องค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เปล่งบุญญาสมสง่าบารมีของข้าพระพุทธเจ้า น้ เกล้าขออัญชุลี สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี
ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพวกเราที่ประชุมณที่นี้นะครับ พวกเรามีความซาบซึ้งต่อพระคุณของคุณครูทั้งสองท่าน ไม่ว่าจะเป็นท่านคุณครูสุวัฒน์ ไวยจัญญา หรือว่าท่านคุณครูพี่สุวิมล มนัสสุพระพรานันท์นะฮะครับ
สุภรานันท์
ครับ เราเองเรามีความเคารพแล้วก็ รู้สึกด้วยใจเลยว่าท่านสองท่านนี้เป็นครูนะฮะที่เราสามารถกราบได้ด้วยความรู้สึกภูมิอกภูมิใจ นะฮะครับ
ครูสุวิมลมองกล้องผมหน่อย
ทีนี้เราเอง เราเองในฐานะที่เราเป็น
สองสาม
รุ่นน้องถ้าหากว่าเราทำอะไรเกิดผิดพลาดไปหรือเกิด ละเมิดต่อคุณครูทั้งสองท่านไม่ว่าต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก็ดีกับผมต้องขอกราบอภัยแทนพวกเราทุกคนไว้ในหน้าที่นี้แล้วก็ขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์โปรดช่วยดลบันดาลให้คุณครูทั้งสองท่าน มีความสุขความเจริญและก็เป็นมิ่งขวัญหลักชัยของพวกเราตลอดไปครับขอบคุณมากครับ
ต้องกราบขอบพระคุณคุณครูสุวัฒน์ไวยจันยา ที่ ดิฉันสามารถจะเรียกได้ว่าเป็นคุณครูที่เป็นเสาหลักของชมรมอนุรักษ์วรรณศิลป์ และกราบขอบพระคุณอาจารย์พี่สุวิมล ซึ่งเหมือนพี่สาวคนหนึ่งของชมรมนะคะ คอยสะกิดสะเกา บอกเตือนทุกอย่าง คุณครูสุวัฒน์ก็เตือน เตือนตลอด แต่ลูกศิษย์ก็ผิดตลอด <laughs> ผิดจนผิดเป็นครูจนเป็นตอนนี้เป็นปรมาจารย์นะ แต่ก็ยังน้อมรับคำติชมของท่านอยู่เสมอ พยายามจะฝึกฝนให้ให้ได้ดีนะคะ ถึงเป็นประธานชมรมก็จริง แต่ว่าเรื่องคำประพันธ์ต่างๆ บางครั้งก็รบกวนให้ท่านต้องสะกิดสะเกาตลอด แต่ก็จะพยายามทำให้ดีขึ้น ขอกราบขอบพระคุณคุณครูไว้ณที่นี้นะคะ ในเรื่องทำหนังสือก็เหมือนกันยังซาบซึ้งถึงบุญคุณของท่านอยู่ตลอดเลย ท่านก็เหน็ดเหนื่อยมาก ถึงได้ออกมาเป็นรูปเล่มสวยงามขนาดนี้ ต้องกราบขอบพระคุณคุณครูมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
นำนาวา ชมรมอนุรักษ์วรรณศิลป์ก้าวไปข้างหน้า อย่าหยุดยั้งครับไว้เจริญเจริญครับ บุญรักษาคุณพระคุ้มครองครับ
ขอบพระคุณค่ะ